ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางดั่งเม็ดทราย แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง แบ่งปัน6 7 8 9 6 7 8 9 อดีตที่ ผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่ง ปัน6 7 8 9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 9 4 ตัว แนวทาง10หน่วยล่างนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางโกยบ้านไร่ โกยบ้านไร่ แบ่งปัน วิ่ง 1 กับ 3 คู่ 1 3 1 4 1 6 1 8 3 0 3 1 3 6 3 9 4 1 8 7 1 8 7 1 4 แบ่งปันล่าง1 กับ 7 นะ 1 2 1 3 1 4 1 6 0 7 2 7 8 7 9 7 นะ โกยบ้านไร่เนาะ โกยบ้านไร่เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ก็คลิปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเนาะท่านโกยบ้านไร่ ต่อไปครับผมใบนี้ กลมกินุษ แบ่งปันแนวทาง 7 8 0 1 7801 ก็อดีตที่ผ่านมาก็ แบ่งปัน0134สรุปแล้ว1,300นะ1,300เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน7801ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นบนนะใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วอ.พงศ์ ในท่านที่แล้วก็แบ่งปันวิ่ง689 689 พัน 9แล้วก็พันคู่79ด้วยนะ ผ่านชุด จับคู่ด้วย แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางแบ่งปันอีกแล้ว แบ่งปันเด่น1 8 5 1 8 5นะ เด่นบนจับคู่กับ2 3 4 6 7 9 0นะ ก็เป็นแนวทางอ.พงศ์ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน สุดขิดนะ8 6 9 5 9 8 9 8 6 9เด่นบน69ล่าง98ตาราง9865บนดับ2นะบนดับ2ก็ เป็นแนวทาง สุดขิดนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ดับล่าง ท่านนี้ก็แบ่งปันดับ9ดับ9ตัวเดียว ดับ ตัวเดียว9ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ดับรน ดับรนตัวเดียว เบ่งปันดับ4เบ่งปันดับ4ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปัน240 248 862 864คู่ล่าง84 86 74 78ก็ เป็นแนวทาง ชุดบนล่าง อีกหนึ่งมุมด้วย ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันท่านหมูสองตัว ลูกหมูสองตัว ดับล่าง5ดับ5เด่น2จับคู่2 1 1 7 2 7 1 9 2 9 1 0 2 0 1 1 3นะ ก็ เป็นแนวทาง ลูกหมูสองตัว แบ่งปันให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ 2 สูตรชูน 2 สูตรชูนนะท่านใบนี้ เบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับชูน 7 ชูน7นะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันชูน7ตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม จับคู่2ตัวล่าง ซึ่งอดีตที่แล้ว2 3แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน72 74 76 78 92 94 96 98 32 34 36 38 42 44 46 48นะ คู่ล่างนะ แบ่งปันคู่ล่างให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งล่าง2สูตร ฝั่งซ้าย6ฝั่งขวา1จับคู่6 1ไม่ชน1 6นะ กลุ่มกินุต เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันท่านผู้ชม ไปต่อ ครับใบนี้ ตัวเดียว รอสนอ วิ่งตัวเดียวรอสนอท่านผู้ชม ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่านนะอดีตที่ ผ่านมาก็ ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2นะ แบ่งปัน2ตัวเดียว779หลักร้อยสิบ209หลักร้อย863หลักร้อยนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน วิ่ง2ตัวเดียว วิ่งตัวเดียว2วิ่ง2ตัวเดียว ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ หน่วยล่าง หน่วยล่าง เบ่งปันแบบ3ตัวท่านผู้ชม379 379นะ เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ดับล่าง ตัวเดียวนะ ซึ่ง อดีตที่ผ่านมาก็ดับผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันดับ 2ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ2ตัวเดียวเนาะ เบ่งปันดับตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ท่านนี้มิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอล เบ่งปันวิ่ง6ตัวเดียว206 306 106 406 506 006 06 16 96 86 05 15 83 08นะ มิสเตอร์บอล เบ่งปันอีกแล้วเนาะ ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่ คลิปหน้า คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยสวัสดีครับผม